ยังอยู่ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับที่จังหวัดภูเก็ตจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชเจดีย์สำคัญประจำจังหวัดภูเก็ตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 70 พรรษานะครับ 28 กรกฎาคม 2565 ครับ ที่วัดมงคลนิมิตรพระอารามหลวงตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายอำนวยพินสุวรรณครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานนำหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระเจดีย์สำคัญของจังหวัดภูเก็ตนะครับเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีพระครูเมตตาภิรมย์เจ้าวัดวัดมงคลนิมิตรนะครับพระรามหลวงเจ้าคณะจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับ
โดยนางจันทนาสิทธิพันธ์ค่ะวัฒนธรรมจังหวัดภูเก็ตก็บอกว่า กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็ได้ร่วมกับจังหวัดภูเก็ตจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระเจดีย์สำคัญเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 ค่ะแล้วก็ยังเป็นการบำรุงขวัญและกำลังใจให้กับพุทธศาสนิกชนที่เป็นพระสกนิกรภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะโดยการเจริญพระพุทธมนต์นะคะก็มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลค่ะเชื่อว่าสามารถที่จะช่วยป้องกันภัยอันตรายแล้วก็ทำให้เกิดความสุขสวัสดีเมื่อผู้สวดมนต์นะคะสวดด้วยความเคารพศรัทธาพร้อมกับแผ่เมตตาทำจิตใจให้สงบเป็นสมาธิก็จะทำให้พระปริตนั้นมีพลังแล้วก็มีอานุภาพมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะพี่บอกเกรียงนะคะ
ครับ
อันนี้ก็กิจกรรมที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเมื่อเรตว่าที่ผ่านมานะครับ